ตอนแรกนี่คือว่าคิดว่าอุ๊ยหลังจากคลอดลูกเนี้ยคือแบบไม่มีทางรูปร่างกลับไปเหมือนเดิมแน่ๆไม่มีทางเลยน้ำหนัก สี่สิบเจ็ด เหมือนสมัยสาวๆแต่ปรากฏว่าหนักน้อยกว่าสมัยสาวๆมีกล้ามเนื้อมากขึ้นรูปร่างกระชับสมส่วนมากขึ้น
ปัจจุบันน้ำหนัก หกสิบสาม กิโลค่ะ เคยน้ำหนักสูงสุด เจ็ดสิบแปดจุดเก้า ค่ะ
เอวลงไปประมาณ สอง นิ้วครึ่ง ส่วนน้ำหนักก็ลงไปประมาณ หกถึงเจ็ด โล
eight week หรือ แปด สัปดาห์เนี่ยครับมันเหมาะสมกับคนที่อยากจะเปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้น คือถ้าเรายืดยาวกว่านี้ คนเรามนุษย์เรามันก็จะเป็นโอ้เรายังมีเวลาอีกเยอะ ถ้าตั้งใจลงมือทำมันเพียงพอนะครับ
แต่ละคลิปนี่คือว่าง่ายๆเราทำอยู่บ้านได้สบายๆมากเลยค่ะ สมมุติถ้าเราไม่มีดัมเบลอย่างเงี้ยเราก็ใช้พวกขวดน้ำพวกอะไรได้
เรารู้สึกสนุกกับท่ากับคลิปทุกคลิปที่โค้ชส่งมาให้
มันจะมีท่าแปลกๆใหม่ๆอะไรมาให้เราตลอดเวลา
ทำได้ทุกวัน ทุกๆเช้าไม่เบื่อ
Health Me Fit เราจะเน้นท่าออกกำลังกายที่ทำที่ไหนก็ได้ พอสมัครกับเราใช่ไหมครับ เราก็จะสอบถามข้อมูลเบื้องต้น แล้วเราก็จะออกแบบท่าออกกำลังกายส่งไปให้ที่บ้านนะครับ
ลุงโค้ชจะออกแบบการออกกำลังกายให้เข้ากับรูปร่างของเรา แล้วก็ความบาดเจ็บของเรา
อย่างหมีเนี่ยมีปัญหาที่ข้อมือแล้วก็ที่เข่าโค้ชก็จะปรับให้ตลอด
ตอนที่เจ็บเข่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะโค้ชคอยดูแลเรื่องของท่าออกกำลังกายที่ทำให้ป้องกันไม่ให้บาดเจ็บ
สำหรับคนที่มีอาการบาดเจ็บมาผ่าตัดมาหรือว่าร่างกายใส่เหล็กอยู่มีโรคประจำตัวที่ค่อนข้างจะจำกัดเราก็ต้องเอาหลักฐานอย่างหมอมาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งว่าจะทำได้ หรือไม่ได้ครับ
จริงๆอาหารก็เป็นอาหารทั่วๆไปที่เรา กินอยู่ประจำทุกวันเนี่ยแหละค่ะ
รู้เลยว่าโค้ชไม่ได้กักอะค่ะ ไม่ได้กักข้อมูล บางอย่างที่ทานได้ บางอย่างที่ทานไม่ได้ โค้ชอธิบายให้ฟังหมดเลย
สอนให้เรารู้จักการทานอาหารที่ถูกต้อง สารอาหารที่ควรจะได้รับนะคะ
ทำให้เรารู้จักเลือกกินมากขึ้น
แล้วเราก็จะออกแบบอาหาร การกินสำหรับคนคนนั้นที่เขาสามารถหาได้ถ้ามาเรียนกับเราก็จะเข้าใจแล้วก็เอาไปใช้ได้ตลอดชีวิตเลยนะครับ
แม่หมีจากสวีเดนนะคะ
ออยจากประเทศนอร์เวย์นะคะ
พี่ไม้นะคะเป็นลูก train ของ Health Me Fit จากประเทศญี่ปุ่นค่ะ
เทรนกับ Health Me Fit เนี่ยง่ายมากครับแล้วก็ train ได้ทุกที่ทั่วโลกมุมไหนที่มีอินเทอร์เน็ต มุมนั้นเราก็ train กันได้แล้วก็ปั้นหุ่นให้คุณได้นะครับเพราะนั้นไม่ต้องห่วง
พอได้เข้ามาแล้วก็รู้สึกอบอุ่นนะคะ โค้ชดูแลดีมากค่ะ
เราเจอคนที่ใช่แล้วอะเหมือนเราเจอรักแท้อะค่ะ
ประทับใจมากโค้ชทุกคนน่ารักมากๆ
ความอบอุ่นสร้างความอบอุ่น
เป็นเสมือนหนึ่งในครอบครัวเล็กๆนะคะ ที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันในทุกๆวัน
ใส่ใจลูกเทรนทุกคำถาม
ถามอะไรไปนะคะ ไม่เคยปล่อยให้เรารอเลยค่ะ
ขอบคุณมากที่โค้ชทำให้ฝนเชื่อว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้ค่ะ ไม่มีอะไรเอาชนะยากเท่าใจอีกแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
เราดูแลให้ทั้งหมดให้ทุกอย่าง และก็อยากจะให้เรียนรู้แล้วก็เอาไปทำได้จริง หลังจากเรียนจากเราจบไปแล้วก็ยังสามารถเอาไปทำได้จริง นี่คือ Health Me Fit ที่เราอยากจะให้ครับ